เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังไทยยกระดับมาตรการตอบโต้ที่กัมพูชาประกาศงดรับน้ำมันและก๊าซจากไทย มาตรการใหม่ของไทย กองกำลังบูรพาได้ออกคำสั่งห้ามรถเข็นคนเดิน รถจักรยานยนต์ทะเบียนกัมพูชา และรถจักรยานยนต์ดัดแปลงทุกประเภทของกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยที่จุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าหลายแห่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ห้านาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไปเมื่อด่านเปิดเจ้าหน้าที่ไทยได้สกัดยานพาหนะของกัมพูชาทันที ทำให้แรงงานกัมพูชาสับสนและไม่พอใจเจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้าเจรจาโดยอ้างว่าไม่ทราบมาตรการล่วงหน้าอย่างไรก็ตามการเจรจาเป็นไปด้วยดี โดยทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าแรงงานกัมพูชายังสามารถเดินเท้าข้ามแดนได้ตามปกติแต่ยานพาหนะที่ถูกห้ามไม่สามารถผ่านเข้าฝั่งไทยได้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายในช่วงสายแต่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศและยังไม่มีการประกาศผ่อนปรนมาตรการนี้